การปั่นจักรยานได้รับความนิยมในวงกว้างจากคนทุกเพศทุกวัยในหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในการช่วยลดการใช้พลังงาน ซึ่งมาจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ลดปัญหามลพิษทางอากาศ บรรเทาปัญหาการจราจร ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุที่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเมืองทั่วโลก และที่สำคัญก็ยังส่งผลให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ในหลาย ๆ ประเทศจึงมีการสร้างพัฒนาเส้นทางในการปั่นจักรยานเพื่ออำนวยความสะดวก เพิ่มความปลอดภัย ช่วยดึงดูดให้คนในประเทศนั้นๆ หันมาใช้การเดินทางโดยจักรยานให้มากขึ้น ในขณะที่บางแห่งก็ได้กลายเป็นจุดท่องเที่ยว จุดเช็คอิน สร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนนั้นๆ วันนี้ Abdulthaitube เลยขอหยิบยกเส้นทางปั่นจักรยานที่สวยและแปลกๆ จาก แปด ประเทศมาฝากกันครับ หนึ่ง เส้นทางจักรยานสีชมพู นิวซีแลนด์ Nelson Street Cycleway เป็นเส้นทางจักรยานสีชมพู ตั้งอยู่ที่เมือง Auckland ประเทศนิวซีแลนด์ นี่อาจจะเป็นเส้นทางจักรยานแห่งแรกของโลกที่มีเลนจักรยานเป็นสีชมพู Pink Path และยังเป็นเส้นทางจักรยานสีชมพูที่ลอยฟ้ายกระดับเหนือถนนควีนสตรีทไปจนถึงวิกตอเรียสตรีทเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับเส้นทางจักรยานสายตะวันตกเฉียงเหนือที่ตัดผ่านริมแม่น้ำและยังมีบางช่วงที่ออกแบบพิเศษให้ลอดผ่านทางแยกของถนนมอเตอร์เวย์อีกด้วย เส้นทางจักรยานสีชมพูแห่งนี้เป็นเส้นทางที่สามารถใช้ได้ทั้งคนเดินเท้าและนักปั่น โดยสามารถใช้เดินทางเข้าสู่ใจกลางย่านธุรกิจได้ สอง อุโมงค์จักรยานที่ยาวที่สุดในยุโรป สเปน สเปน ประเทศที่ใช้เส้นทางรถยนต์เป็นหลัก แต่มีอุโมงค์มอร์แลนด์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ San Sebastian Bicycle Tunnel ซึ่งเปิดใช้ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นอุโมงค์จักรยานที่มีความยาวทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบ เมตร นับได้ว่าเป็นอุโมงค์จักรยานที่ยาวที่สุดในยุโรป สร้างอยู่ภายในชั้นใต้ดินที่เคยเป็นอุโมงค์ของเส้นทางรถไฟสายเก่า เส้นทางบิลเบา แซนเซบาสเตียน ภายในเส้นทางอุโมงค์จักรยานซานเซบาสเตียนนั้น มองภายนอกอาจจะดูน่ากลัว แต่ที่นี่จะมีระบบดูแลรักษาความปลอดภัย ผ่านกล้องวงจรปิดถึง ยี่สิบเก้า ตัว สาม เส้นทางจักรยานศิลปะเรืองแสง เนเธอร์แลนด์ เส้นทางจักรยานศิลปะเรืองแสง ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรแห่งนี้ ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพเขียน Starry Night ของจิตรกรชาวดัตช์ วินเซนต์ แวนโกะ ตั้งอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ เมืองนูนัน เมืองซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตและการทำงานของแวนโกะ ซึ่งเส้นทางที่สร้างทางจักรยานแห่งนี้นั้น ก็เป็นที่ซึ่งแวนโกะเคยใช้เดินทางผ่านไปยังเมืองบราแบน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา เลนจักรยานแห่งนี้จะมีพื้นผิวของทางจักรยานซึ่งถูกเคลือบด้วยสีชนิดพิเศษที่ใช้การสะสมพลังงานระหว่างวันและจะเรืองแสงในยามค่ำคืนโดยแสงที่ปรากฏขึ้นบนเส้นทางจักรยานเรืองแสงแห่งนี้เกิดขึ้นจากหลอดไฟ แอล อี ดี ที่ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ที่ถูกติดตั้งอยู่ข้างๆและไม่ใช่เพียงแค่เรืองแสงเท่านั้นหากแต่มีความสวยงามของลายเส้นคล้ายราตรีประดับดาวที่ประกายแสงสะท้อนกับแสงจันทร์เสมือนกับภาพวาดสีน้ำมัน Starry Night ของแวนโก๊ะศิลปินผู้มีชื่อเสียงก้องโลก สี่ ซุปเปอร์ไฮเวย์จักรยานประเทศเยอรมนี ทางจักรยาน Bicycle Autobahn ของประเทศเยอรมนีเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สำหรับจักรยานที่สร้างคู่ขนานไปกับเส้นทางรางรถไฟร้างที่เคยใช้ในการขนส่งด้านอุตสาหกรรมซึ่งมีความยาวทั้งสิ้นถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรโดยจะมีทางวิ่งเฉพาะสำหรับจักรยานที่แยกจากถนนที่รถยนต์สัญจรไปมาเชื่อมโยงระหว่างสิบเมืองในแถบตะวันตกของประเทศเยอรมนีรวมเป็นเส้นทางสู่สี่มหาวิทยาลัยชื่อดังซึ่งโครงการนี้ได้เริ่มทยอยเปิดใช้เป็นบางช่วงแล้วและคาดว่าเส้นทางจักรยานสายนี้จะทำให้รถหายไปจากท้องถนนถึง ห้าหมื่น คันเลยทีเดียว ห้า เส้นทางจักรยานพาดผ่านทะเล ญี่ปุ่น Shimanami Kaido เส้นทางจักรยานที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่สวยติดอันดับโลกซึ่งมีความยาวกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดเอฮิเมะและฮิโรชิมะเส้นทางปั่นจักรยานจะพาดผ่านทะเลเซโตอุจิที่กว้างใหญ่ข้ามผ่านเกาะเล็กๆหกเกาะเจ็ดสะพานเป็นการปั่นจักรยานรับลมทะเลท่ามกลางทะเลสีครามและทัศนียภาพธรรมชาติที่สวยงามเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางแห่งสวงสวรรค์ของคนรักการปั่นที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการปั่นจักรยานที่มีเส้นทางแยกกับเส้นทางรถยนต์อย่างชัดเจน หก ทางจักรยานในสวนสาธารณะบนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพมหานคร เจ้าพระยาสกายปาร์คหรือที่เรียกกันอีกชื่อว่าพระปกเกล้าสกายปาร์คเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าที่ได้รับการปรับปรุงบนโครงสร้างเดิมของรางรถไฟฟ้าลาวาลินที่ถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นโครงการสวนสาธารณะบนโครงสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแห่งแรกของโลกที่ได้เปิดใช้งานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีเลนจักรยานทำให้ผู้ใช้จักรยานนั้นสามารถเดินทางข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระปกเกล้าโดยแต่เดิมนั้นไม่สามารถใช้งานได้เพราะไม่มีพื้นที่สำหรับคนเดินหรือใช้จักรยานตลอดความยาวสะพานผู้ใช้จักรยานจะได้เห็นวิวที่สวยงามของเมืองเก่าฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีท่ามกลางความร่มรื่นของต้นไม้เป็นระยะ เจ็ด เส้นทางจักรยานลอยฟ้ายาวที่สุดในโลก จีน โครงการ สกายเวย์ หรือทางจักรยานลอยฟ้า เซี่ยเหมิน Bicycle Skyway ตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยเหมิน มณฑลฟูเจียน เป็นโครงการที่ทางการจีนได้สร้างขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางด้วยรถจักรยาน ซึ่งครอบคลุมย่านพักอาศัยใน ห้า เมืองสำคัญ และศูนย์กลางธุรกิจ สาม แห่ง อีกทั้งยังมีทางเข้าออก สิบเอ็ด จุด ซึ่งเชื่อมต่อกับป้ายรถเมล์ สถานีรถไฟใต้ดิน และห้างสรรพสินค้าเส้นทางนี้ถูกออกแบบให้เป็นลูปขนาดใหญ่ต่อเนื่องกัน เล่นระดับสูงต่ำ ลอยอยู่เหนือถนนสายหลัก สูงจากพื้นถนนกว่า ห้า เมตร มีความยาว เจ็ดจุดหก กิโลเมตร ซึ่งนับว่าเซี่ยเหมิน Bicycle Skyway แห่งนี้ เป็นทางจักรยานลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในโลก และเป็นแห่งแรกของประเทศจีน ซึ่งถูกออกแบบให้อำนวยความสะดวกจักรยานได้มากถึง สองพันยี่สิบสาม คันต่อชั่วโมง ด้วยความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปด ทางยกระดับสำหรับจักรยาน เดนมาร์ก โคเปนเฮเกน เมืองหลวงของประเทศเดนมาร์ก เป็นหนึ่งในเมืองที่ประชาชนซื้อรถยนต์น้อยที่สุดในแถบยุโรป ผู้คนในเมืองเกินครึ่งหันมาเดินทางด้วยจักรยานกันส่วนใหญ่ ซึ่งทางการโคเปนเฮเกนได้ตั้งเป้าจะเป็นเมืองปลอดคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในอีก สาม ปีข้างหน้า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โคเปนเฮเกนเป็นเมืองที่มีแม่น้ำผ่ากลางเมือง และมีสะพานสำหรับจักรยานข้ามแม่น้ำที่สวยงามอยู่หลายแห่ง แต่ที่ Cykelslangen ซึ่งตั้งอยู่ย่านกลางเมืองอย่าง Harbour Front ได้ทำทางจักรยานแยกออกจากทางคนเดินเหนือแม่น้ำ ให้นักปั่นได้ชมวิวสวยๆ บนเส้นทางถนนยกระดับสำหรับจักรยาน สะพานมีพื้นสีส้ม มีความยาว สองร้อย กว่าเมตร กว้าง สี่ เมตร สูงเหนือแม่น้ำ หกถึงเจ็ด เมตรและเส้นทางจักรยานแห่งนี้จะช่วยเลี่ยงถนนสายช้อปปิ้งที่หนาแน่น จึงช่วยแก้ปัญหารถติด เพิ่มความปลอดภัยและรวดเร็วให้กับคนขับขี่จักรยาน โดยถนนที่ยกระดับสูงจากพื้นเสมือนไฮเวย์สำหรับจักรยานเท่านั้น ทำให้นักปั่นนั้นสามารถใช้ความเร็วได้คงที่ไม่มีสะดุดหรือการชะลอจากอุปสรรคข้างทางให้ต้องกังวล นอกจากนี้ผู้คนด้านล่างมองมาก็จะเห็นสะพานเสมือนงูเลื้อยที่มีนักปั่นเดินทางไปมาที่นี่จึงมักถูกเรียกว่า Cycle Snake หรือสะพานงู และทั้งหมดเป็นเพียงตัวอย่างที่อับดุลคัดสรรมาฝากเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยเราก็มีเลนจักรยานที่สวยงามตามจังหวัดต่างๆอยู่หลายที่ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นเส้นทางที่ใช้ร่วมกันกับเส้นทางรถยนต์ และสำหรับในประเทศที่มีการใช้จักรยานในการเดินทางมากสุดอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก หรืออย่างเยอรมนี ก็จะมีเลนจักรยานที่สวยงาม มีกิมมิคแปลกๆไฮเทคอยู่อีกมากมายตามเมืองต่างๆ หากว่าเรามีโอกาสหรือว่าเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อับดุลก็จะนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกนะครับ